สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานดอย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้ครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 4 นะ กับ Binance นะ โอกาสทำเงินนะ อันนี้ก็เป็นของ ตัว Bakery นะ Bakery Token ก็เปิด future บน Binance 50x นะ ก็จริงๆตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า ตัว future จะโดนถอดออกนะ แต่ว่า future เพิ่งกลับมาเปิดไปดูคร่าวๆก่อนข้อมูลนี้ข้อมูล อันนี้เป็นข้อมูลทาง future นะของ Binance นะข้อมูลของ future ของ Bakery นะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ นี่ เห็นหรือเปล่านะไม่มั่นใจเนี่ยก็จำนวนสัญญาที่เปิดเนี่ย40 ล้านจำนวนเปิด ปริมาณที่เปิดบน Binance วันนี้ถึง 400 ล้าน 430 ล้านนะ เป็นคอย W นี่อีก 200 ล้าน สัญญาก็ 1.5 ล้านโหมหาศาลมากนะ วันนี้นะก็กลับมาเปิดทำให้ราคาของเบเกอรี่พุ่งขึ้นอีกนะ ไปดูราคาเบเกอรี่กันนะก็ตัวนี้ก็บน CoinMarketCap นี่บวก 25% นะก็คือเพิ่มขึ้นนะ 25% เป็น 130 ล้านนะ แล้ว volume ก็เพิ่มขึ้น 66% นะเพิ่มขึ้นวันนี้ก็ 147 ล้านนะก็เบเกอรี่เนี่ยตอนนี้ก็ volume trade ก็140กว่าล้านเกือบ150 ล้านแล้วนะหลังจากที่เปิด future นะก่อนหน้านี้ ตัวเบเกอรี่เนี่ยช่วงเขาเรียกว่าช่วงก่อนปีใหม่นะ ก่อนปีใหม่ก็ทำราคาไปแตะเนี่ยแตะจริงๆขึ้นมันขึ้นไปแตะ1ดอลลาร์นะตรงนี้นะแต่มันบันทึกไว้แค่ 0.84 นะแล้วก็ล่วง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 แล้วขึ้นไปเล็กน้อยตรงนี้นิดนึง 0.5 แล้วก็ร่วงไปถึงกับพร้อมตลาด 0.2 ตัวนี้แบบน่าสนใจมากนะแต่ตอนนี้ก็กลับมา 0.4 นะกับ volume ไม่ธรรมดาตอนนี้ก็เป็น อันดับ 1 นะอันดับ 1 ของขึ้นเยอะที่สุดของวันนี้นะบวก 24% นะบวกโอ้โหมหาศาลเลยนะตัว Bakery Token เป็นเหรียญเกี่ยวกับการ DeFi เกี่ยวกับการทำฟาร์มนะกลับมาคึกคักนะที่สำคัญมีจำนวนแบบแค่200 กว่าล้าน283 ล้านเท่านั้นก็คือว่าเป็นโอกาสในการทำเงินนะก็แต่ว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ก็จะเป็น โอกาสนะการทำเงิน นะบน Binance นะโอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเว็บเทรดคริปโตอันดับ 1 เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 นะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย